เนี่ยมึงดูอนิเมะไปแล้วอ่ะก็ต้องมีตัวละครที่ถูกใจใช่ไหมตัวอย่างยิ่งชายอกสามศอกหอกสามฟุตอย่างเราเนี่ย มันก็ต้องมี waifu คู่ใจใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่
วันเนี้ยเราก็จะมานำเสนอแล้วว่าไอ้พวกเราสองคนวีฟสองตัวของพวกเราเนี่ยแม่งพวกเราอ่ะชอบตัวไหนกันบ้างแล้ว waifu ของใครจะเจ๋งกว่ากัน
อ่าผมของผมของผมแน่นอนของโคของคุณอะแม่งกระจอกสู้ไม่ได้หรอกนี่
โอ้ของผมนี่สไตล์ของคุณน่ะมัน ไร้สาระ waifu คุณน่ะ waifu ผมว่า waifu คุณภาพ
เฮ้ย ของคุณเหรอ ผมเห็นรายชื่อของคุณที่คุณส่งมาให้ผมดูเนี่ยผมจะอ้วกแล้วเนี่ยคุณเลือกคนนี้มาได้ยังไงเนี่ยผมนี่เครียดเลย
เฮ้ยอย่าไป spoil เขาสิว่ามึงรู้แล้วว่ากูมีอะไรเออ
เอาเหรอเอาเหรอ
เอออ่ะเฮ้ย
เฮ้ยขอพูดนิดนึงแล้วกันเออก็แบบว่ามันก็อาจจะไม่ใช่แบบแนวแนวภรรยาในฝันกันนั้นเอาเป็นว่าเป็นตัวละครหญิงที่ชื่นชอบแล้วกันนะทุกคนโอเคนะ ก็ตัวแรกที่จะมานำเสนอแน่นอนว่า Chitanda Chitanda Eru จากเรื่อง Hyouka ก็ถามว่าตัวนี้มีอะไรดีแน่นอน เป็นตัวละครที่ไม่รู้เหี้ยอะไรทั้งนั้น สงสัยแม่งไปทุกอย่างในโลกไง กวนตีนชิบหายอะไรก็ถามนี่แหละคือความน่ารักคุณแม่งจะได้พบกับการที่มีคนมาถามคุณทั้งวันทั้งคืนแล้วก็โชว์แววตาอันน่ารัก แค่นี้ก็คุ้มค่าแล้วครับทุกคน
โอ้ของผมนะ VIctorique de blois
เฮ้ย
เป็นคนที่ไม่ใช่คนญี่ปุ่นด้วยนะแล้วของคุณน่ะสงสัยแล้วก็ถามอย่างเดียวใช่ไหมของผมคุณภาพ
อ่า
เป็น Victorique ของผมเป็นสาวน้อยยอดนักสืบทุกคนมาถามคำถามกับเขาแล้วเขาก็จะเป็นคนตอบ
เฮ้ย
เนี่ยของคุณเนี่ยเอาแต่สงสัยของผมเนี่ยตอบได้ทุกอย่าง
โอ้โห
ถามอะไรตอบได้ไม่บอกคุณนึกว่าอับดุลเวอร์ชั่นสาวน้อยกุ้งกิ้งน่ารัก
แหมเป็นประชาชนที่ดีนะครับเนี่ยสงสัยอะไรก็ถาม Google ออกไม่ใช่แบบหาคำตอบด้วยตัวเอง อ่า อะไรของผมอ่ะอ่าเป็นเรื่องเป็น Elaina จาก Majo no tabi tabi อ่าก็ตัวนี้ก็ เป็นคนชิวๆ ต่อให้เมืองจะโดนซอมบี้บุกเราก็ชิวๆคงคอนเซปต์ของนักเดินทาง เราแค่ เป็นผู้สังเกตเราก็ชิวๆไปเรื่อยๆ อาจจะมีไปช่วยชาวบ้านบ้างในช่วงหลังๆแต่ว่า นี่แหละครับความชิวๆเนี่ยอื้อหือชิวไปชิวมาคุณอาจจะโดนเอา เท้ายันหน้าก็ได้โอ้โหนี่แหละคือความสุขของชีวิตคุณลองคิดดูคุณโดน Elaina เอาเท้ายันหน้าแล้วก็โดนด่า นี่แหละครับชีวิตชีวิต เนี่ยเห็นไหมมีอะไรมีความสุขเท่าแบบนี้อีกคุณมันไม่มีอะไรมีความสุขแล้วของคุณน่ะ จะทำอะไรได้
ไม่บอกไม่รู้เลยว่ามึงสายเอ็มนะเนี่ยโอ้
ไม่ได้ถ่ายเอ็มก็แค่เขาเรียกว่าอยากมี interact ไง แบบมีกิจกรรมทำร่วมกัน
อ่า
อ่า เนี่ยเวลาบางคนเขามีคู่มีแบบว่าอ่าสาวๆที่อยู่ด้วยอ่ะแบบมีกิจกรรมที่แบบอันนั้นเงี้ยเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรกับสาวๆเงี้ยนี่คุณก็แค่โดนสาวๆเอาเท้ายัน อ่าโดนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นแหละ
ของคุณเนี่ยอยู่เฉยๆไม่บอกกันนึกว่า The Watcher Pieck Finger จากเรื่อง Attack on Titan ถ้าใครดูถึงซีซั่นสี่คงไม่มีใครไม่รู้จักแล้วล่ะโอ้โหร่างไททันเนี่ยไม่บอกนี่กูนึกว่าเปรตคนล้มเจ้านะโอ้โห แต่พอร่างมนุษย์ออกมานะ
おはよう、ポコ。
แม่เด็ดจริงเด็ดจริงเรียกได้ว่าท่านี้น่ารักมากเฮ้ยแต่ผมพูดเลยว่าคนต่อไปของผมอ่ะเป็นตัวละครที่นอกจากจะน่ารักแล้วยังมีประโยชน์อ่าคุณเดาไม่ออกเลยสิน่ารักและมีประโยชน์
มีประโยชน์อย่างนี้ต้องฉลาดมากแน่ๆใช่ไหมครับฉลาดเก่งมีความสามารถสูงโอ้โห
อ่า เปล่าครับกรองน้ำได้
โอ้
เฮ้ยเป็นไงอ่ะตัวละครนั้นก็คือ Aqua ไง Aqua จาก Konosuba อ่าคุณลองคิดดูเวลาคุณจะไปต่างโลกทั้งทีอ่ะคุณโดนพระเจ้าส่งไปต่างโลกอ่ะคุณจะเอาอะไรไป
สมาร์ทโฟนเหรอ
สมาร์ทโฟนไร้สาระแน่นอนครับคุณต้องเอา Aqua ไปคุณเอา Aqua ไปเนี่ยคุณแม่งโอ้โหนอกจากจะได้ความสุขทางใจเอ่อมีตัวถ่วงทีมมีคนเอาเงินของคุณไปแดกเหล้าทั้งวันคุณไม่เหลือเงินเก็บอะไรสักอย่างแต่คุณอย่าลืมนะ Aqua กรองน้ำให้คุณได้อ่าเป็นไงถึงคุณจะอดตายไม่มีอะไรกินเพราะโดนแย่งเอาเงินโดนแย่งเงินไปหมดแต่คุณก็ยังมีน้ำกินนะนี่แหละคือประโยชน์สูงสุดสุดยอดตัวละครน่ารักสุด
นี่ประโยชน์สูงสุดของคุณแล้วเหรอกรองน้ำนั่นนะของระดับของผมนี่มันต้อง Megumin น่ะตัวละคร waifu คุณภาพ waifu อายุเทียมก้ำกึ่งระหว่างโลลิกับคนถูกกฎหมายนะก็ไม่รู้นะว่ากฎหมายโลกนั้นเป็นยังไงนะฮะอายุสิบห้าก็น่าจะได้แล้วแหละมั้ง
大丈夫ですよ。娘はもう結婚できる年ですし。
Megumin อย่างกูตัวละครที่เก่งกาจมากเลยนะในบรรดาเผ่าปีศาจแดงที่มีความสามารถสูงเนี่ย Megumin ก็ยังเป็นคนที่สอบได้ระดับ top ๆเลยนะเว้ยมีความสามารถในการระเบิดทุกอย่างให้ราบเป็นหน้ากองเหมือนยักษ์วัดแจ้งสู้กับยักษ์วัดโพแล้วก็โดนระเบิดนิวเคลียร์ลงอีกทีหนึ่ง
ๆเฮ้ยอะไรมันจะขนาดนั้น
แม้จะเป็นท่าไม้ตายที่ใช้วันละครั้งแต่ก็เป็นท่าไม้ตายที่รุนแรงแถมยังน่ารักด้วยแกเป็นคนที่ผมสั้นแต่ก็เหมือนผมยาวผมยาวแต่ก็เหมือนผมสั้นเพราะผมข้างหน้าแกยาวผมข้างหลังแกสั้นเป็นทรงผมที่น่ารักจะตายสาวน้อยแม่มดของกู
เฮ้ยคนแต่คนต่อไปของผมเนี่ยพูดเลยว่าคนนี้มาเข้มเข้มนิ่งๆอ่า Yukinoshita จากยาฮาริก็คนนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากเพราะเขาก็ไม่พูดอะไรกับคุณเหมือนกัน <laughs> เขาจะไม่คุยกับคุณเลยแบบว่าเราก็จะมานั่งกันคนละมุมห้องแล้วก็คุณก็นั่งมองคุณก็แบบหันไปมองหน้าเขาเขาก็เงียบเขาหันมามองหน้าคุณคุณก็เงียบเหมือนกันไม่พูดเจี้ยอะไรเลยเขาเรียกว่าแบบสายสงบไงอ่าแบบพูดกันแนะกันแหนกันบ้างเวลาคุยกันก็คือแซะกันเขาเรียกว่าอย่างนี้แหละคือความสุขไม่ต้องพูดอะไรกันมากไงเพราะเขาไม่คุยกับคุณ
นิสัยไงไม่พูดเลยเลย
ไม่ต้องก็ไม่ต้องคิดอะไรมากไงคุณคุณแบบไม่ต้องคิดว่าคุณจะคุยกับเขาไงดีเพราะเขาไม่คุยกับคุณหันมาเขาก็แซะคุณเป็นไงความสุขง่ายๆเจ๋งไหม โคตรเจ๋งอะ
ดีแต่ตัวละครต่อไปผมก็ไม่แพ้กันหรอกนะ ตลอดซีซั่นแรกอะไม่พูดอะไรเลยนั่งกินโดนัทอยู่มุมห้องอย่างเดียว
เฮ้ย
ชิโนบุโอชิโนะจากเรื่อง Monogatari Series เอ่อชิโนบุเนี่ยเป็นแวมไพร์ที่แข็งแกร่งมากชื่อเก่าก็คือคิดช็อตเอ็กซ์เลราโอเรออนฮาร์ดเอนเดอร์เบลดเขาเป็นแวมไพร์นะเว้ยเอ่อเป็นเผ่าพันธุ์ที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องโมโนกาตาริแล้วเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือแกช่วยได้ทุกอย่างแหละโอ้โห แล้วความน่ารักอย่างนี้ใครจะไม่อยากซื้อโดนัทให้แกกินน่ะ
โอ้โห คนต่อไปของผมอะมาจากเรื่องเดียวกับคุณเลยแต่เด็ดกว่าของคุณแน่นอนแบบว่าคนนี้แบบ
เหรอ
มาแบบสุดยอด คุณลองคิดดูนะคุณจะหาตัวละคร ที่บอกว่าตัวเองเป็นซินเดอเรลล่แต่ตัวเองเป็นยันเดเระได้จากที่ไหนอีกอะ เจ๋งไหม พูดเจ๋งอะ
ครับ ครับ
เนี่ยคุณแม่งไม่มีเรื่องไหนเลยเว้ยที่คุณแม่งจะเจอตัวละครที่พูดว่าตัวเองเป็นซินเดอเรลล่ทั้งที่ตัวเองเป็นยันเดเระได้อย่างเต็มปาก นี่เลยคือความแจ่มแจ้งของ
จน
Senjougahara Hitagi พระนางเอกของเรื่องนี้ไงอ่าเรียกได้ว่า เวลาคุยกับนางเอกพระเอกสิบประโยคเนี่ยไม่ใช่นางเอกคุยกับพระเอกสิบประโยคเนี่ยนะก็พ่นคำแซะคำด่าสักแปดรอบ เรียกได้ว่าฟินกันแบบจุใจเลยทีเดียว
ว่างๆก็โดนแม็กยัดปาก
<laughs> โดนเย็บปาก
หมดแม็กหมดแม็ก
เออสุดยอดไปเลยคนนี้
มึงซินเดอเรลล่อะไรไม่รู้สารภาพรักตอนที่สองอ่ะ
<laughs> ซึนเดเระที่ภาคภูมิใจในซื้อเนี่ยแล้วของคุณอ่ะคนสุดท้ายอ่ะที่คุณบอกเด็ดนักเด็ดหนาอยากจะ proud to present แต่ผมขอดู waifu คุณหน่อยดิ
โอ้โหของคุณเนี่ยสู้ไม่ได้สักตัวเลย
อ๋อเหรอ
waifu ในตำนาน นะไม่ว่าใครก็ต้องยอมรับ
โอ้โห
โรเบิร์ตอีโอ Speedwagon
เฮ้ยมัน
เขาเนี่ย
เดี๋ยวก่อนคุณจุดก่อนเขาเป็นผู้ชายไม่ใช่เหรอ
โอ้โหคุณ จะไม่ถือว่าเขาเป็น waifu ได้ยังไงเขามาจากตรอกเล็กๆตรอกที่เถื่อนที่สุดในเมืองลอนดอนเมื่อปีพันแปดร้อยกว่าๆพันแปดร้อยอะไรก็ช่างเถอะแต่เขาได้พบชายหนุ่มรูปงามคนหนึ่ง
เฮ้ย
ที่มีจิตใจแห่งความยุติธรรม
เฮ้ย
จิตใจที่กล้าแกร่ง เขาโดนถีบหน้าแค่รอบเดียวเขาก็สามารถยอมถวายดวงใจให้เขาได้ทั้งชีวิตรวมกระทั่งยันลูกยันหลานเขาเลยอ่ะ
เฮ้ย
ยันทั้งตระกูลเขาเลยอ่ะ
ทุกเนี่ย
มึงคิดดูนะเว้ยเขาเขาไม่มีพลังอะไรเลยอ่ะแต่เขายอมไปสู้กับแวมไพร์กับคุณน่ะ เพราะว่าเขาเห็นว่าคุณเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของเขาอ่ะแล้วพอคุณตายอ่ะคุณก็ดูแลเมียเขาต่อให้อ่ะ
โอ้ย
โดยที่ไม่ได้ทำอะไรล่วงเกินเมียเขาเลยอ่ะ
พลังแม่บ้าน
จิตใจคุณต้องหล่อขนาดไหนอ่ะ ขนาดคุณแก่แล้วคุณยังไปร่วมสู้แวมไพร์กับนาอีกอ่ะ
โอ้
คุณจะหา waifu ที่จงรักภักดีต่อพระเอกได้ขนาดนี้จากที่ไหน
โอ้ยน่าสนใจนะ ก็นั่นแหละก็ waifu ของเราเลยว่าแบบตัวละครสาวๆที่พวกเราชื่นชอบก็ประมาณนี้นะ ก็แบบว่าถ้าแบบเพื่อนๆที่แบบว่าจะซุมีคนมาดูคลิปนะถ้าเพื่อนๆมาดูคลิปเนี่ยก็ ถ้าแบบว่าชอบตัวไหนก็
ชอบตัวไหนกันบ้างก็คอมเมนต์กันไปได้นะ
พิมพ์ไม่ได้ เออคอมเมนต์ไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวจะตามอ่าน
แต่เดี๋ยวเราไปดู
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ไปเม้นตาม
นั่นแหละไปเม้นตามไปเม้นตามวันนี้ก็ประมาณนี้ประมาณนี้นะ มีอะไรอีกไหม